สวัสดีครับผู้เจริญในธรรมทุกท่าน บางคนเห็นเขาใส่ลูกประคำอย่างเงี้ย ลูกประคำอย่างเงี้ยก็อาจจะดูเหมือนใส่เป็นแฟชั่น เป็นแฟชั่น นี่ใส่เหมือนเป็นแฟชั่นที่เขาใส่กันเดินไปเดินมา จริงๆเขาเอาไว้ทำสมาธิคือเป็นการกล่อมจิตกล่อมใจให้จิตรวมแบบเดียวกับเราสวด พระคาถาจักรพรรดิ พุทโธธัมโมสังโฆ สัมมาอรหังนะมะพะทะ หรือยุบหนอพองหนอแต่เขาใช้จิตมารวมที่เม็ดประคำมา ใครยังไม่เคยทำเดี๋ยวจะ ทำให้ดูวิธีการทำ วิธีการทำก็แรกเลยก็ ตั้งนะโมสามจบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วก็พูดเป็นภาษาเราพูดนะครับ อาจจะพูดในใจเนาะ ข้าพเจ้าจะนับลูกประคำทำจิตจดจ่อในสมาธิที่ลูกประคำ โดยการใช้ บทแรกรอบแรกคือใช้พุทโธ จบรอบสองก็ใช้ธัมโมจบรอบสามก็ใช้สังโฆ มีอะไรเกิดขึ้นก็จะไม่ออกจากการภาวนา ผมจะทำให้ดูเป็นการประมาณเฉยๆนะนี่จับนี้ จับนี้ จับนี้นะครับนี่ธรรมดาเราอย่างนี้แหละครึ่งต่อครึ่งเลย ครึ่งต่อครึ่งเห็นไหมมือครึ่งต่อครึ่ง จิตเราจะจดจ่ออยู่ที่เม็ดลูกประคำเม็ดแรกนะครับเขาจะมี108เม็ด เม็ดแรกก็พุทโธ พุทโธ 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 โธ โธ พุทโธ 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 สวดไปเรื่อยๆจนครบ108เม็ดนะครับสวดจนครบ108เม็ดแล้วก็เราก็จะมาเริ่มใหม่ พอจบแล้วก็มายกมือสาธุคราวนี้เราจะมาภาวนาคำว่าธัมโม นี่ครับเวลาสวดนะธัมโม ธัมโม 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 เป็นการฝึกสติครับฝึกสติทำความรู้สึกอยู่ที่เม็ดลูกประคำ ธัมโมธัมโมธัมโมไปเรื่อยๆพอจบรอบที่สามก็ใช้คำว่าสังโฆ สังโฆถ้าใครยังไม่เมื่อยหรือยังสมาธิยังเข้าไม่ดีก็สามารถ ขึ้นเป็นรอบสองได้ขึ้นเป็นรอบสองได้ พอจิตรวมสมาธิรวมดีๆก็ ก็มาใช้คำภาวนาที่พุทโธที่ลมหายใจเนาะ หรือใครจะใช้อานาปานสติอย่างเดียวก็ได้ เพราะว่ามันเป็นการกล่อมจิตกล่อมใจก่อนที่เราจะมาทำสมาธิ บางทีเราอยู่เฉยเรามาดูลมหายใจเลยมันดูไม่ได้จิตเรายังแตกซ่าน แตกซ่านวุ่นวายคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ เราก็ใช้ลูกประคำครับเป็นการกล่อมจิตกล่อมใจให้จิตใจที่แตกซ่านอยู่ภายนอก กลับมารวมอยู่กับตัวของเราเอง อยู่กับตัวของเราเอง บางทีผมก็ใช้พระคาถาจักรพรรดิคาถาจักรพรรดิก็ได้ แล้วแต่เราจะภาวนา มันเป็นการเอาสมาธิมาอยู่กับตัวเอง อยู่กับปัจจุบันอยู่กับความรู้สึก เอาคาถาจักรพรรดิสักบทหนึ่งแต่คาถาจักรพรรดิจะช้าหน่อยแต่ทำไปเรื่อยไม่ต้องเน้นว่าจะจบตอนไหนเนาะคาถาจักรพรรดิไม่ต้องทำเหมือนพุทโธธัมโมสังโฆก็คือทำไปเรื่อยๆนะโมพุทธายะ ปึ๊บแล้วก็ ขึ้นมาเม็ดที่สอง พระพุทธไตรรัตนญาณ ขึ้นมาเม็ดที่สาม ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ เป็นการสวดในใจนะครับ เราอยู่คนเดียวเนาะเราไม่ได้สวดออกเสียงหรอก แต่นี้สวดให้เพื่อนดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ ใครพอทำเป็นก็ สามารถหาเช่าบูชาตามสนามพระหรือตามที่เขาทำขายก็ได้ใครมีเงินหน่อยอาจจะใช้งาก็ได้งาก็ เม็ดละ100หมดเส้นก็อาจจะประมาณ หมื่นนิดๆเม็ด10 มิลนะเม็ดละ100ประมาณหมื่นนิดๆก็เป็นสมบัติด้วยอย่างคนไม่ค่อยมีทรัพย์มากก็ใช้ลูกประคำไม้ของครูบาอาจารย์อันนี้เป็นของหลวงพ่ออุตตมะครับอุตตมะก็ เส้นหนึ่งก็ร้อยกว่าบาท100 กว่าบาท200 300แล้วแต่คนซื้อได้นะมันไม่มีราคาตายตัวนะครับเพราะมันเป็นของที่อยู่ตามสนามพระของมือสองบางทีเขาเช่ามาได้ถูกเขาขาย60 70 80 100 200 300แล้วแต่เขาเลยนะครับ ใครทำได้ใครชอบวิธีนี้เป็นการกล่อมจิตกล่อมใจให้จิตรวมจิตเป็นสมาธิก็อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับสาธุ